จริงเกินไปไม่ได้ฟังไม่ได้อย่าอย่าเอาความจริงมาให้ฉันฉันรับไม่ได้มันจริงเกินไปฉันไม่รับตั้งสติ ตั้งสตินะแล้วฟังเชื่ออะไรเชื่อไป แต่อย่ามาวุ่นวายไปอุดปากอีพวกที่เชื่อ อย่าให้มันมาถามสงวนความเชื่อไว้ให้ดีแล้วไปช่วยกันบอกต่อๆกันอีพวกที่มีความเชื่อแบบเดียวกันอย่าเข้ามาถามเพราะถ้าถามกูตอบ ถ้ารับคำตอบไม่ได้อย่ามาถามไม่เคยแสดงความเห็นอะไรลอยๆต้องมีคนถามจึงตอบ ไม่ถามไม่ตอบดังนั้นล่ามโซ่คนที่เชื่อด้วยกันแบบเดียวกันอย่าให้เข้ามาถามคุมกันเองให้ได้ หลายคนด่าคุมด้อมตัวเองไม่อยู่ปล่อยให้ด้อมตัวเองเนี่ยออกไปด่าชาวบ้านได้เวลามึงคุมด้อมความเชื่อมึงแล้วนะ ตั้งสติ ไม่เคยแสดงความเห็นเรื่องอะไร โดยปราศจากคนถามไม่ถามไม่ตอบ ถามเมื่อไหร่ตอบเมื่อนั้นตอบตามสไตล์ตอบตามลักษณะดังนั้นไม่อยากให้พูดเรื่องอะไรคุมคนให้ดีคุมความเชื่อมึงให้ดีอย่าเข้ามาเพ่นพ่านในนี้เพราะถ้าเข้ามาเพ่นพ่านในนี้กูพูด แล้วกูพูดแรงกูพูดหนักกูพูดจริงกูพูดไม่มีใครคัดง้างได้ก็พูดอยู่ว่าขอยืมคำถามไม่ได้อ่านชื่อด้วยซ้ำว่าใคร คำถามเป็นพันคำถามไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครถามจะด่าใครก่อน เขาเล่นอินเทอร์เน็ตเป็นหรือเปล่าอ่ะเขาเล่นโซเชียลเป็นไหมนั่นคือตั้งคำถามกูตั้งคำถามกับกลุ่มด้อมนี้มากเลยบอกว่าทุกอย่างเป็นความจริง แต่ก็บอกว่าต้องยึดตามประเพณีด้วยเอาสรุปจะเอาความจริงหรือจะเอาประเพณีงงไปหมดแล้วเนี่ย งงไปหมดไม่รู้จะเอาอะไร อะไรเป็นอะไรงงไปหมด ทุกวันนี้กูก็งงมหัศจรรย์ไปหมดว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอะไรเป็นอะไรงงไปหมด
ควรใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขก็แค่มึงมีความสุขอะ จะต้องใช้ชีวิตยังไงอะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขคืออย่าไปอยากได้อยากมีอยากเป็นเกินกว่าความที่ต้องการ อย่าไปอยากได้อยากมีอยากเป็นเกินกว่ารายได้ที่ตัวเองหาได้อย่าไปสร้างหนี้สร้างสินทำให้เกิดความทุกข์ลำบากในใจ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติแบบตรงไปตรงมาชีวิตเราก็มีความสุขได้ ความจนถือเป็นเวรกรรมหรือไม่ถ้าจนแต่กำเนิดก็นับว่าเป็นเวรกรรมแต่ถ้าในปัจจุบันเราจนแล้วแล้วเรายังไม่สามารถที่จะแก้ไข ไอ้การยากจนเนี่ยให้กลับมามีเงินมีทองได้อันนี้เป็นผลจากการกระทำแล้ว ร่างกายเนี่ยเป็นกรรมเก่าแต่กรรมเก่าเนี่ยมันจะส่งผลในปัจจุบันปัจจุบันนี้คือกายใหม่เรียบร้อยแล้วแล้วกายใหม่นี้ก็กำลังสร้างกรรมใหม่ต่อไปเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือเราต้องดับเหตุของกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นตรงหน้าปัจจุบันขณะให้ได้ ความจริงกับศรัทธาเหมือนหรือต่างกันอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสห้าอย่าง เหตุสมความปรารถนา ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานี่เรียกว่าอินทรีย์ห้า เราจะดีไม่ดีจะชั่วไม่ชั่วจะสำเร็จไม่สำเร็จอยู่ที่ห้าองค์ประกอบเนี่ย ใครทำได้คนนั้นย่อมมีความสุขมากอย่างยิ่งในปัจจุบัน ลักษณะห้าอย่างศรัทธายิงตรงไปที่พระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว นี่เรียกว่าศรัทธาโดยความจริงยิงตรงพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว วิริยะคือความเพียรอย่างยิ่ง สติ สติคือการระลึกได้สัมปชัญญะคือการรู้รู้รู้ตัวปัญญาคือการพิจารณาโดยแยบคายเหตุตามความเป็นจริง ทีนี้ความจริงกับศรัทธาเนี่ย มันต่างกันแน่นอนอยู่แล้ว ความจริงไม่ศรัทธาก็เป็นความจริงความจริงไม่ชอบยังไงมันก็ต้องจริงความจริงเดินสู่ความเสื่อมได้ไหม ในเวลานี้ยังไม่ได้จนกว่าจะส่งผลเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจึงสามารถเดินสู่ความเสื่อมได้ เพราะฉะนั้นศรัทธาใครศรัทธาอะไรก็ได้ศรัทธาสมณพราหมณ์เหล่าอื่นก็ได้ แต่การ แต่การศึกษาหลักความจริงเนี่ยอันนี้มันคือศรัทธาตามหลักความจริงของโลกนี้ ต้องบรรลุขั้นไหนถึงเรียกตนเองว่าคนตื่นธรรมแล้วกูไม่เคยเรียกตัวเองว่ากูเป็นคนตื่นธรรมนะ ให้เข้าใจใหม่ถ้ากูเรียกว่าตัวกูเองเป็นคนตื่นธรรมกูจะตั้งชื่อว่ากูตื่นธรรม กูจะไม่ตั้งว่าคนตื่นธรรมนะคำว่าคนตื่นธรรมเนี่ยความหมายคือใครก็ได้ที่ชื่อว่าคือชื่อว่าคนคำถามที่คนถามเป็นคนไหมเนี่ย ใช่หรือเปล่าอาจารย์พูดว่าคนนั่นหมายความว่าทุกคนที่เป็นคนย่อมสามารถตื่นรู้และเข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้จึงเรียกว่าคนตื่นธรรม แต่ถ้าอาจารย์จะประกาศว่าอาจารย์เป็นคนตื่นธรรมอาจารย์จะประกาศตนเองว่ากูตื่นธรรม ดังนั้นไม่ได้ใช้คำว่ากูตื่นธรรมนะให้เข้าใจใหม่นะเออ ถ้าเพื่อนด่าเราทั้งๆที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย จะทำยังไงดีครับพอจะเถียงก็เถียงไม่ทันตลอดเลย เพื่อนด่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมจะเถียงก็เถียงไม่ทันมันมึงก็รับสภาพเพราะมึงไปเลือกมันมาเป็นเพื่อนมึงเองอะนะ ถ้ามึงอยากจะเถียงมันทันวิธีการง่ายๆเลิกเป็นเพื่อนกับมันซะไปหาเพื่อนที่มันเถียงกับมึงไม่ทันจบคำถามคือมึงจะไปเถียงกับมันทำไม ไม่ต้องไปเถียงมันอยากจะพูดอะไรปล่อยให้มันพูดไป รอมันพูดจนมันเหนื่อยอ่ะแล้วค่อยบอกอธิบายมันฟังถ้าไม่อยากฟังปล่อยมันไปไม่ต้องไปอธิบายมันฟังไปอธิบายคนอื่นให้มันฟังแทน ดังนั้นเราไม่ต้องไปเสียเวลาในการอธิบายอะไรคนอื่นฟังเยอะแยะถ้าอธิบายแล้วแล้วเขาไม่ฟังวางเฉยไปไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปกังวลกังวลอะไร ถ้าเราคนขับรถไม่เปิดไฟเลี้ยวทุกวัน จะทำอย่างไรให้เรา อะไรวะ ถ้าเราเจอคนขับรถไม่เปิดไฟเลี้ยวทุกอ๋อ เราจะทำใจให้สงบยังไงดีคะ แล้วมึงไปวุ่นวายอะไรกับไฟเลี้ยวชาวบ้าน อ๋อมันลำบากต่อการเลี้ยวอย่างนั้นเหรอ มึงก็มีสติให้มันเยอะๆสิ คำถามคือมึงจะเดินเคาะประตูกระจกรถทุกคันไหมล่ะว่าทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยว วิธีการคือทำใจตามความเป็นจริงว่าก็เขาเป็นของเขาอย่างนั้นเราก็แก้ไขที่เรา ขับให้มันช้าลงตั้งอยู่บนความไม่ประมาท อย่าไปจ่อระยะประชิดเวลาเขาเลี้ยวเราจะได้ไปชนตูดเขาไง แต่เราชนรถตูดเขาเพราะอะไรเพราะเราขับชิดเขาเกินไปมันจ่อตูดแล้วเราก็ขับเร็วขับจึกขับจักเวลาเขาเลี้ยวมันก็หักไม่ทันไงเราจะวิ่งตรงมันจะเลี้ยวมันก็เลยหักไม่ทันสุดท้ายชน ดังนั้นคนที่ขับเราจะแก้ไขระบบการขับขี่ควรแก่กายแก้ไขตัวเองก่อนไม่ต้องไปแก้ไขคนอื่นวิธีการทำใจคือทำอย่างนี้ยอมรับแต่ความเป็นจริงว่าเขาเป็นเขาเป็นอย่างนี้เราเปลี่ยนไม่ได้หรอกคนบนท้องถนนมันอาจจะเป็นกันหมดทุกคนกันเลยก็ได้ มันอาจจะเจอวันนี้ทั้งวันอาจจะเจอกันหมดเลยทั้งวันก็ได้ อาจจะเจอทั้งหมดเลยก็ได้ในวันเดียวกันซึ่งเราไม่จำเป็นไงนึกออกปะเราไม่จำเป็นต้องไปรู้สึกไม่ดีเราไม่จำเป็นรู้สึกว่ายินดียินร้ายไม่จำเป็นต้องรู้สึกเลยหน้าที่เราคืออะไรขับรถไปด้วยความเมตตาสงสารขับรถไปด้วยความไม่ประมาท ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยมาก แล้วไม่อยากทำอะไรแต่มีงานที่ต้องทำให้เสร็จอยู่ต้องจัดการความรู้สึกยังไง ต้องจัดการความรู้สึกตัวเองยังไงดีครับ เหนื่อยก็พัก พักสักห้านาทีสิบห้านาทีก็ได้แล้วค่อยตื่นขึ้นมาทำงานใหม่ก็ได้ แค่นั้นเองแต่ถ้าเราไม่ทำเลยเนี่ยมันจะเดือดร้อนนะมันจะเสียหายได้ เพราะฉะนั้นเราหน้าที่เราคือเราพักเหนื่อยแล้วพักหนึ่งพักแล้วค่อยกลับเข้ามาทำงานใหม่แต่ปัญหาคือที่เราเหนื่อยเพราะอะไรเราพอก เราพอกไว้ไงเราไม่ทำงานเดี๋ยวนี้ตอนนี้ได้รับมอบหมายมาก็เก็บไว้ใกล้ๆค่อยทำทีนี้มันก็ล้นมันก็แน่นสิแล้วมันจะทำทันได้ยังไงสุดท้ายก็เหนื่อยยากลำบาก เออเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆค่อยๆเคลียร์งานไปทีละอย่างทีละอย่างยาวไปพอกพูนไว้สุดท้ายมันก็นำไปสู่ความไม่เสร็จ เราควรจัดการยังไงกับการเป็นคนที่คิดมากก็เลิกคิดแค่นั้นเอง เราคิดมากก็คิดให้น้อยลงก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าคิดมากวิธีการจัดการคืออะไรอาจารย์สอนไปแล้วพุทโธในใจเลย รู้ลมหายใจก็ได้รู้กับตัวเองก็ได้คิดพุทโธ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 เวลามันจะคิดมากเรื่องอะไรกลับมาคิดพุทโธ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  ทำแค่นี้เลยแค่นั้นมันก็หยุดคิดได้แล้วแต่ปัญหาคือเราไม่ยอมหยุดคิดไงเราคิดไม่หยุดไม่ถอยคิดไม่เลิกมันก็เลยทำให้เราเนี่ยคิดอย่างนี้ต่อไป